ถ้าช่วงนี้นอนไม่ค่อยหลับลองนำเทคนิคการหายใจแบบ 4 7 8 ไปใช้ดูนะคะ รับรองว่าหลับลึกแล้วก็ตื่นมาเฟรชแน่นอน วิธีการก็คือเลข 4 7 8 นะคะ มาจากการที่ว่า 4 แรกคือการหายใจเข้า 4 วินาที ต่อมานะคะ ให้เรากลั้นไว้ประมาณ 7 วินาทีค่ะ แล้วก็ให้เราค่อยๆ หายใจออกช้าๆนะคะ โดยมีเสียงฟู่ประมาณ 8 วินาทีค่ะ การหายใจแบบ 4 7 8 ค่ะ จะไปกระตุ้นระบบประสาทที่เรียกว่าพาราซิมพาเทติกของเรา ซึ่งระบบพาราซิมพาเทติกของเราเนี่ยค่ะ จะทำหน้าที่ในการควบคุมการผ่อนคลายของร่างกาย ก็จะทำให้เราผ่อนคลายได้มากขึ้น หลับได้ไวขึ้นลึกขึ้นค่ะ เดี๋ยวยังไงลองมาทำพร้อมกันดูดีกว่าค่ะ จะได้เข้าใจได้ง่ายๆ เริ่มจากการหายใจเข้านะคะ แล้วก็กลั้นไว้ประมาณ 7 วินาทีค่ะ ครบแล้วก็ปล่อยออกประมาณ 8 วินาทีค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ ทำซ้ำประมาณ 4 รอบ ก็จะเริ่มง่วงนอน แล้วก็หลับได้ง่ายขึ้นไวขึ้น แล้วก็ดีขึ้นแล้วค่ะ